แต่เราก็ต้องขออนุญาตกับเจ้าที่หรือแม่ธรณีก่อน แต่บางที่ก็ทำไม่ได้เราก็ต้องย้ายไปที่อื่น ทำปัจจุบันมันก็ไม่มีการเคารพแล้วเหมือนกับเรา ละเมิด ของแม่ธรณี แต่เราไม่ได้ละเมิดเจ้าหน้าที่รัฐละเมิดให้เรา สมัยก่อนเราขอกับเจ้าที่เจ้าทาง ปัจจุบันเราต้องขอกับเจ้าหน้าที่ ครับ 8 ค่ำก็ต้องทำนะ
อืมครับ ก็คือพ่งป่ง
เศร้าปงกงกุ้ง
ซ่งป่งกูกุ่ง
ครับ
ก็คือการ เลี้ยงผีบรรพบุรุษ
ครับ
ผีบรรพบุรุษนี้หมายถึงผี
หมายถึงว่าของสิ่งที่มันไม่ดีมาพระบุรุษเราอยู่มันอยู่ก่อนเราอะ
ครับ
ที่เขาจากเราไปแล้วอะบางทีเขาก็จะวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อเราก็เลี้ยงให้เขาโดยการเอาข้าวเอาอาหารเอาผลไม้เอาอะไรใส่ลงไปในนี้
ครับ ครับ
แล้วก็มีการพรมน้ำแล้วก็ เอาออกไปนอกหมู่บ้าน
ครับ
ค่ะออก
อันนี้จะทำประมาณสักกี่อันนะหมายถึงที่ทำโดยปกติ
ครั้งแรกก็อันเดียวครับ
ครั้งแรกก็อันเดียว
อันเดียวอันเดียวส่งไป
ครั้งที่สองสองอันเพราะว่าส่งท้าย
ทิศนี่ ส่ง
อ๋อสองท้ายบ้านอ๋อ
ท้ายหมู่
กับ
ทั้งสอง
ครั้งที่สองก็จะมีสองฟางหัวท้ายบ้านท้ายบ้าน
อ๋อ อันนี้เรียกว่าอะไรฮะตรงเนี้ยที่เขาใส่
อะไร
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
น่ายาก
เขาใส่นี่เหรอ
ครับเขาเรียกว่าอะไรภาษากะเหรี่ยงตรงที่ใส่ตรงเนี้ย
อาชา
อัชชาอ๋อใส่อัชชา
อาชา
ดออาชา
ครับ
ดอชา
ดอกอัชชาที่เป็นทั้งโครงนี้เขาเรียกว่า
ทั้งโครงนี่ก็ เรียกว่าปอกกุ๊กกูนั่นแหละเขาก็เอาตอกเนี่ยมาสานเอา
อ๋อโป่งกูกู ครับ
จับตอกแล้วก็มาสาน
อืมแล้วก็ไปวางไว้ที่ท้ายหมู่บ้าน
เอาไปวางไว้ ครับ
อ๋อครับ
ต้องถือไปหัวท้ายหัวคนหนึ่งท้ายคนหนึ่งจะถือสองคน
ครับ อืมครับ ครับ ก็คือแบ่งแยกกันแล้วถ้าเป็นคนแก่ล่ะผู้ชายฝั่งนี้ผู้หญิงฝั่งนี้
คนแก่ เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับอยู่รวมกันได้
อ๋อนี่ลำนี้ทั้ง3 คืนไหมฮะ
3 คืน
อ๋อ3 คืนแล้วใครเป็นคนตีอะเนี่ย
ผมนี่แหละครับ
อ๋อ ตีเป็นจังหวะให้แบบลำ
ตีเป็นจังหวะ
ก็ไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ อ๋อครับ
ตีเหมือนกลองยาว
แต่ว่ามีเครื่องดนตรีอย่างเดียวใช่ไหมฮะอ๋อ
มีอย่างเดียว แล้วก็มันจะมีกลองมีชิง
ครับ
มีค้อน
อืมครับ
ที่ ที่น้อยที่เขาสีก็คืออะไร
ครับ อืม
ไอ้ใช้ต้นไอ้ขนุน
อันนี้ก็จะเป็น
ที่
ครับ
วันนั้นเขาเล่นอยู่
ครับ
เขาเรียกตัวอะไร
ไง
เหมือนกับตีกลองเพื่อบอกเทวดาเนี่ยนะ
ทำอะไรก็ต้องตีค้อนก่อนทุกอย่าง
ครับอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
เพื่อส่งสัญญาณให้เขารู้
ครับ
ให้ชาวบ้านเขารู้ด้วยอะค่ะแล้วก็ให้เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อชาวบ้านเขารู้ อ๋อ แต่ขี้ผึ้งนี่เอามาจากไหนนะหมายถึง
มาจากกำแพงครับ
มาจากกำแพง
กำแพง
กำแพงเพชร
ครับ
อ๋อ แสดงว่าที่นั่นรังผึ้งเยอะนะครับ
มันผึ้งเยอะเขาตีผึ้งได้
เขาตีผึ้งได้อ๋อ
แต่ที่บ้านเราเขาไม่
แต่บ้านเราก็ยังมีผึ้งเยอะแต่ก็ตีไม่ได้
ยังมี
ครับ
มันอยู่เขตอนุรักษ์
อ๋อครับ
นี่แหละผมก็อยากจะทำเรื่องถึง ผู้ว่าสักครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่มีโอกาส
ครับ อืม
ครับ
อืม
ของดี ที่เขาเรียกถ้าเป็นไอ้นี่นะ ฝรั่ง
ครับ
เขาเรียก ขนมปังปิ้ง
อ๋อใช่ข้าวหมักอ๋อที่เอาไปแปะแปะ
ที่เมื่อก่อน เออ
อันนี้เขาทำเองยังไม่ค่อยดี
เล็กนะ
ที่มันต้องอ่อนที่สุดกะเหรี่ยง ได้เหลือง มันต้องบริสุทธิ์ที่สุดอ่ะ เขาบอกว่าถึงจะศักดิ์สิทธิ์ได้ดูอย่างเจ้าวัดปัจจุบันผมก็ดูเจ้าวัด เจ้าวัดก็ผมคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ยังถือยึดมั่นหลักตรงนั้นยังครบบริบูรณ์อยู่ เพราะว่าบ้านเขาก็มีเตาดินนะเนาะเรียกว่าเตาดินยังมีอยู่หม้อก็เขาก็ต้มกับเตาดินมันก็มีสีดำก็ธรรมชาติอยู่ วิถีชีวิตดั้งเดิม ไอ้ข้อปฏิบัติเขาก็ปฏิบัติเหมือนเดิม ความเชื่อเขาก็เชื่อเหมือนเดิม คำสอนก็สอนเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีใหม่เลย ครับของเจ้าวัดได้เหลืองอย่างนี้
อ๋อผู้โบกผู้บ่อง
ครับผู้บูผู้บอง
ครับ
มันจะอยู่คู่กับข้าวไร่ข้าวตลอด